พลเอกนิรุทธ เกตุสิริ นายกสภามหาวิทยาลัย ราชภัฏอุบลราชธานี รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยต่อไปอีกวาระหนึ่ง ตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคม 2563 ที่หอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีได้จัดพิธีรับพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งพลเอกนิรุทธ เกตุสิริ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นนายกสภามหาวิทยาลัย
ขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ธรรมรัตน์ละอองนวล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
ต่อไปอีกวาระหนึ่งตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคม
ขึ้นถวาย
2563 โดยมีกรรมการสภามหาวิทยาลัย ผู้บริหารคณาจารย์บุคลากร และนักศึกษาเข้าร่วมพิธีการได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ครั้งนี้เป็นวาระที่
2559 นั้น
2 ของการดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
เนื่องจากพลเอกนิรุทธเกตุสิริ ได้ดำรงตำแหน่ง มาครบกำหนดตามวาระแล้ว
พลเอกนิรุทธเกตุสิริเกิดเมื่อวันที่ 25 กันยายนพุทธศักราช
และที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยราชภัฏ
2500 ปัจจุบันอายุ 62 ปี เป็นบุตรของเรือตรีดนัยเกตุสิริ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดศรีสะเกษกับคุณแม่ภูลรัตน์เกตุสิริ สมรสกับนางลัคนาเกตุสิริ มีบุตรธิดารวม 3 คน สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 28 เริ่มรับราชการทหารตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2524 ได้รับตำแหน่งสำคัญอาทิ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 จังหวัดศรีสะเกษ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 16 จังหวัดยโสธร ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสุรินทร์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 จังหวัดอุบลราชธานี รองแม่ทัพภาคที่ 2 และเกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกอัตราพลเอก
ลำดับถัดไปนะครับ